ครับ นี่มาดูพลายใบทองนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ อ้าวหายไปไหนครับ มาผูกไว้ทางนอกพลายใบทองหายครับ ได้แล้ว นี่เป็นหลุดไปทางไหนแล้วไม่รู้ ไม่เห็นเลยนะครับ แอบอยู่ตรงไหนครับไม่รู้ นี่ตอนเช้าผูกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทองหล่อ แล้วพลายใบทองล่ะ อ้าว โอ้ นู่นนะครับ นึกว่าหายไปไหนนะครับ ตกใจหมด โอ้ มาแอบอยู่ในหลุมนะครับ พลายใบทอง นู่นนะครับ นู่นนะครับ แอบมาอยู่หลุมตรงนี้นะครับ โห ทำให้ผมตกใจหมดเลยนะครับ นึกว่าแต่หายหลุดไป เข้าสนามกอล์ฟเขาแล้ว ที่ไหนได้อยู่ในหลุม แอบอยู่ในหลุมนะครับ โอ้ ดูดิ ดูเสร็จขึ้นมาก็มากินต่อ สบายแท้ลุงพี่ บรรยากาศดีครับผม ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับไม่ร้อนเลยนะครับ นั่นนะครับ นี่ครับเขาลงไปเมื่อกี้ นี่ครับ จะลงเล่นอยู่ในหลุมนี่เลยนะครับ สบายเกิน มองมาตั้งตั้งไกลไม่ไม่เห็นเลยนะครับ นี่ครับ ลงไปเล่น หลุมนี้น่าจะมีน้ำด้วยนะครับทางบนนี้ <laughs> คงจะดีเลยนะครับ พลายใบทอง เล่นอย่างสบาย มา มา มาเลยมา มา มา เฮ้ยมา มา เห็นมาแล้วครับ มา นึกว่าแต่ หายนะครับนึกว่าแต่หลุดโซ่นะครับ ตกใจหมดเลยนะครับ ขับรถมาอย่างสุดแรง มองไกลๆไม่เห็นเลยครับ นี่นะครับจะผูกทางหลังบ้านนะครับ ตรงขาวๆนั่นเป็นเป็นบ้านเป็นหลังเป็นที่พักนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทางหลังอาจจะมีเป็นหญ้า นะครับเป็นหญ้านะครับดูรอบๆบริเวณ หญ้านะครับ เขาก็จะกินเล่นอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศดีนะครับไม่ร้อน นะครับ เต็มที่เลยครับดูท้องนะครับ ดูท้องนะครับโอ้โห แค่ยังยังไม่ได้กินน้ำนะครับเนี่ยถ้ากินน้ำนี่โอ้โหท้อง ท้องป่องออกเลยนะครับ พลายใบทอง ทำให้ผมตกใจหมดเลยนะครับทำให้ผม นึกว่าแต่ หลุด ไปเล่นสนามกอล์ฟเขาแล้ว โอ้ นี่ครับ ไปแอบอยู่ในหลุม ที่ไหนได้ไปแอบอยู่ในหลุม อ่าตัวนู้นก็เป็นทองโลนะครับ ทองโลสีดอทองโลจะอยู่ใกล้ๆกัน อ่า ผมขับ วิ่งมาอย่าง โอ้โห อย่างสุดแรงเลยนะครับวิ่งมา นี่ครับดูครับ มาดูครับนี่ครับลมเข้าอยู่ อ่า แอบไปอยู่นะทางล่างเลยนะครับ โอ้โห มาแล้วขึ้นมากินอีก อืม วิ่งมาอย่างตกใจ เลือกกินเลยนะครับนู่นเดินไปไหนอีกมามามา เดี๋ยวนะ ตรงนี้หญ้าสวยมา ช่วงนี้ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับจะกินช่วงบ่ายๆหรือตอนเช้านะครับช้างจะชอบกินอาหารช่วง ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นขี้หนูหรือขี้กระต่ายก็ไม่รู้นะครับ ส่วนเสกระต่ายน่าจะเยอะครับแถวนี้ <coughs> ดูนะครับหญ้าเต็มเลยนะครับ เลือกเอาเลยนะครับพลายใบทอง ชอบกินยังไงเลือก มา มา ระทึกเลยนะครับวันนี้ ดูหญ้านะครับ นี่นะภูเขา บรรยากาศดีครับที่นี่ครับ ทำให้ ผมตกใจหมดเลยนะครับพลายใบทอง ที่ไหนได้ไปแอบอยู่ในหลุม นึกว่า นึกว่าหลุดนะครับถ้าหลุดนี่ซวยเลยนะครับ หลุดไปเดินในสนามกอล์ฟเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะครับติดต้น ไม้ปาล์มต้นมะพร้าว นั่นคือสนามกอล์ฟนะครับอยู่ใกล้ๆกันติดกันเลยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรแล้วนะครับเจอตัวแล้วครับนึกว่าหลุด ตกใจหมดเลยนะครับ เริ่มร้อนนะครับเดี๋ยวก็จะเอาไป ลงน้ำอาบน้ำก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ถ้าฝนตกมานี่พอดีเลยนะครับช่วงนี้ ดูท้องเขานะครับ ท้องเขา โอ้ หลับเลยนะครับ สภาพนี้ ท่าทางน่าจะหลับ เดินมาดูไกลๆถ้าว่าเขายืนอยู่ตรงนี้นะผมมองมาจาก ทางล่างเนี่ยจะเห็นจะเจอเลยนะครับแต่ ไม่เจอเขาก็เลยตกใจเลยนะครับ วิ่ง <laughs> เดินมาดูเลยนะครับ นี่นะครับ เดินตาม เดินตามครับ อ่า ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพลายใบทองลงน้ำอาบน้ำ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องโดโดซิ่งวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับช่องวิถีคนเลี้ยงช้าง ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบที่พลายใบทองนะครับ อ่าสวัสดีครับ